สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะโอ้โหวันนี้การอยากจะมารีวิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้รถยอดนิยมสภาพสวยมาให้ลูกค้าดูนะ ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับลูกค้าที่เป็นสาวกของโฉมหน้าแชมป์นะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ 3.0V นะคะ ขับ 2 นั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นปี 2014 นะคะ เป็นโฉมหน้าแชมป์แล้วนะคะ และไมล์เพียงแค่ 180,000 กิโลเท่านั้น และราคานะคะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้พิเศษมากๆนะคะ เพราะการตั้งขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในราคานี้จะได้ชุดแต่งนะคะ ของแถมรอบคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ แล้วแต่งเท่แค่ไหนสภาพสวยแค่ไหนนะคะและสำหรับโปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าร้านการไม่บวกแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถัง โอ้โห และของแถมขึ้นตามนี้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ การต้องบอกเลยว่าพิเศษไม่แพ้กันเพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 11,000 บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปแล้ว 6 ปีแล้วดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้น ลูกค้านะคะ ซื้อโอ้โหพิเศษทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์จริง ๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉมยอดนิยมมากๆนะคะ ที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะจริง ๆ และคันนี้สภาพสวยมากๆ ชุดแต่งจัดเต็มอย่างที่การบอกเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้จะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่า นี่เข้ามาดูเลยค่ะ สำหรับโฉมนี้นะคะ ที่การย้ำมาตลอดว่าเป็นโฉมยอดนิยมมากมากจริง ๆนะคะ นี่โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 3.0 ดีเซลขับ 2 นั่นเองขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ นี่กระจังหน้าโครเมียม และเป็นโฉมที่ลูกค้าคุ้นเคยกันมาก ๆ เลยนะคะเดี๋ยวการให้ดูเลย นี่สวยมาก ตรงจมูกอะไรเนี่ยคือแบบว่าครบเลยสภาพสีนี้สวยกิ๊บเลยนะคะ นี่ไล่มาดูเลยนะคะ ตั้งแต่กระจังหน้าไฟนะคะ ไฟตัดหมอกคือครบมากๆนะคะคันนี้ และอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของโฉมหน้าแชมป์เลยนะคะ กระจกตรงนี้เนี่ยจะช่วยเวลาที่เรากำลังจะจอดนะคะริมฟุตบาทเพื่อที่จะไม่ให้เหมือนกับว่า เราไปเฉี่ยวไปชนริมฟุตบาทข้างๆนะคะ อันนี้คือสายตาเราจะมองเห็นได้ดีเลย จะได้แม็กนี่เลยโอ้โหเข้ามาดูเลยนะคะแม็กแต่งอย่างดีสีดำสวยมากลูกค้า และจะได้ขอบ 17 ด้วยนะคะโอ้โหเท่มากๆมันเข้ากับรถมากแม็กอย่างเดียวไม่พอจะได้ตัวโช้คช่วงล่างด้วยนี่การให้ดูเลยคันนี้ทำตัวช่วงล่างมาแล้วด้วยขับดีมากๆนะคะ ไม่กระด้างเลยนี่ครบเลยแม็กแต่งโช้คช่วงล่างโหเท่มากๆนะคะแล้วกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะนี่จะมีกันสาดนะคะ สวยมากนะคะ และก็ในส่วนนี้นะคะ ตัวที่จับนะตัวรองมือจับก็จะมีเป็นโครเมียมด้วย เวลาที่เราจะจับเนี่ยเล็บของเราจะได้ไม่ต้องขูดกับสีใช่ไหมคะเพื่อที่ไม่ให้สีมันเสียนะคะ อันนี้คือข้อดีของตัวครอบมือจับนั่นเองนะคะ และนี่นะคะจะเป็นสติกเกอร์ TRD นะคะ การต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ TRD นะคะ แต่ก็คือเขามาติดสติกเกอร์ TRD เท่านั้นเพื่อให้มันดูเท่ดูสวยแค่นั้นเองนะคะ นี่เลยทำให้รถดูสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีบันไดนะคะนี่การให้ลูกค้าดูเลยรถดูแบบว่าดุดันมากๆดูสวยมากๆเลยนะคะ คือโฉมนี้เนี่ยการบอกเลยว่ามันทั้งอึดทั้งทนแล้วก็แบบว่า ทรงนี้นะคะเป็นทรงยอดนิยมมากๆนะคะ ลูกค้านี่คือให้การตอบรับกันเป็นอย่างดีเลยนี่ไฟนะคะเอกลักษณ์ของโฉมหน้าแชมป์นี่เองนะคะ ไฟเขาก็จะเป็นไฟแบบนี้นะคะสวยมาก และเขาจะบอกรุ่นเลยค่ะว่า 3.0D 4D VN Turbo นะคะ รุ่นนี้ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่คาดหลังจะเขียนว่า Fortuner เลยนะคะ เขาจะมาพร้อมด้วยกล้องหลังนั่นเองนะคะ จะเป็นรุ่นตัว V นี่การให้ดูเลย และเวลาเปิดก็ง่ายมากนะคะ เราเปิดตรงนี้เลย นี่มันจะเด้งขึ้นเลยค่ะลูกค้านะคะ และอย่างหนึ่งที่มีเพิ่มขึ้นมานี่สครับเพจข้างหลังนะคะ สวยมากลูกค้าเพราะว่า นี่เงาวิงมากนะคะ อันนี้เนี่ยจะช่วยเวลาที่เรายกของนะคะ เราแบบว่ากระเป๋าเดินทางหรืออะไรที่หนักเนี่ยมันจะทำให้ตัวสีขาวเนี่ยนะคะไม่เป็นรอยนะอันนี้คือข้อดีของตัว scuff plate หลังเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คก่อนเลยนะคะอันนี้คือฝากระโปรงหลังนะคะนี่การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คฝากระโปรงหลังไม่มีไขนะคะเดิมๆนะคะนี่สวยมากๆคันนี้นะคะโหสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนี่และเป็นรถบ้านด้วยนะคะคันนี้เป็นรถบ้าน 100% ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะแล้วภายในจะเป็นสีเบจหรือว่าสี ครีมนั่นเองนะคะสีนี้จะสวยและดูแลง่ายนะคะนี่เราก็ไม่พลาดมีพรมเข้ารูปให้รอบคันเลยนะคะสวยมากแล้วเวลาที่เราจะพับอย่างที่การบอกทุกคลิปนะคะว่า Fortuner เนี่ยเขาจะได้2 step นะคะเขาจะพับ เนี่ย การทำให้ดูเขาจะพับได้แบบนี้นะคะเราจะไว้ของไว้อะไรได้เลยนะคะนี่การให้ลูกค้าดูรอบๆเลยริ้วรอยน้อยมากๆนะคะคันนี้ นี่คือข้างๆอะไรเนี่ยริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลย การให้ดูเลยสภาพคือถ้าถามการว่าเขาดูแลมาดีคือการว่าค่อนข้างดีเลยนะคะสภาพสวยเลยและถ้าเราไม่อยากให้เกะกะนะคะลูกค้าสามารถที่จะยกมาแขวนซ้ายแขวนขวาได้เลยนะคะและพื้นที่ตรงนี้ก็จะโล่งนะคะอันนี้คือข้อดีของตัว Fortuner นะคะและเวลาที่เราจะปิดก็ง่ายมากเราสามารถที่จะเอาลงมาได้เลยนะคะนี่แค่นี้เองนะคะง่ายมากๆเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะว่าคันนี้ภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะนี่นะคะคือภายในนะคะโหการต้องบอกเลยว่าภายในรุ่นนี้เนี่ยสวยแล้วก็คลาสสิกนะคะไม่ตกยุคแน่นอนนะคะสำหรับโฉมหน้าแชมป์นี้นะคะเดี๋ยวการสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะคะอันนี้นะคะ โหเสียงแน่นมากนะคะแล้วก็เสียงไม่ได้ดังมากด้วยเดี๋ยวเริ่มจากเบาะกันเลยนะคะอย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นสีครีมหรือสีเบจทั้งหมดนะคะทั้ง7ที่นั่งและจะเป็นเบาะเดิมๆเลยลูกค้าดูเลยสวยมากนะคะ นี่การไล่ลงมาให้ดูเลยนะคะเบาะแน่นเบาะตึงมากๆนะคะสภาพสวยมากๆนี่เลยและในส่วนของประตูโอ้โหริ้วรอยน้อยมากลูกค้าดูเลยนะคะในส่วนของประตูก็จะ เป็นหนังนะคะแล้วก็จะมีลายไม้สีดำมาเล่นนะคะนี่ไล่มาจนในนี่เลยดีกว่านะคะไล่มาหน้าคอนโซลเลยนะคะก็จะมีแอร์แบ็กทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับครบเลยนะคะสวยมากลูกค้าดูเลยคือริ้วรอยอะไรนี่แทบไม่มีเลยนะคะสภาพสวยมาก และการชอบตรงนี้นี่การให้กล้องฉายเลยเพราะอะไรเพราะเขาเอาลายไม้สีดำมาเล่นลูกค้าดูเลยมันจะทำให้ดูหรูหราขึ้นมาอีกแล้วมันตัดกับโครเมียมตรงหน้าจอนะคะและสำหรับหน้าจอนะคะ นี่โชว์เลยนะคะก็คือ ระบบนำทางนั่นเองพอตัวท็อปนะคะเขาจะมาพร้อมด้วยหน้าจอแล้วก็ระบบนำทางหรือ Navigator นั่นเองนะคะระบบนี้โหใช้งานได้เป็นอย่างดีสำหรับลูกค้าที่จะเดินทางโอ้โหในกรุงเทพนะคะหรือในต่างจังหวัดสามารถใช้งานเซ็ตค่าได้เลยหรือจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้บลูทูธได้เลยนะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้เลยหรือจะ นี่ฟังเพลงนะคะ AM FM นะเชื่อมต่อบลูทูธอะไรทุกอย่างได้เลยนะคะนี่อย่างที่การบอกคือมันครบมากๆนะคะคันนี้ใส่แผ่นก็ได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรตรงนี้ได้หมดนะคะแล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะนี่เขาดีไซน์แบบคลาสสิกมากอันนี้จะไล่ฝ้านะคะไฟฉุกเฉินนะคะก็ถ้าสมมติว่าอันนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะถ้าเราเปิดแอร์สมมติถ้าเราปิดตรงนี้ได้เลยถ้าเปิดกด auto ได้เลยเห็นไหมคะเราสามารถที่จะเพิ่มพัดลมลดพัดลมอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะและข้างล่าง นะคะเขาก็จะมาพร้อมด้วย power outlet นะคะแล้วก็เป็น USB นั่นเองนี่และในส่วนนี้จะเป็นแอร์หลังถ้าสมมติว่ามีคนนั่งข้างหลังเราเปิดเลยค่ะมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้แต่ถ้าไม่มีคนนั่งเราออกเลยค่ะเพื่อที่จะประหยัดพลังงานนะคะนี่เลยและตรงนี้ลูกค้าดูเลย การให้ดูคือสภาพแบบว่ายังสมบูรณ์แล้วก็สวยมากนะคะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยและตรงเกียร์จะมีลายไม้สวยมากนะคะ นี่จะเป็น เบรกมือนะคะเบรกมือเขาจะเป็นคันโยกขึ้นนะคะแล้วก็ที่ไว้แขนสามารถไว้ของอะไรได้เลยนะคะไมล์ของคันนี้เพียงแค่ 180,000 กิโลเท่านั้นนะคะโหบอกเลยว่าสภาพรถไมล์ก็น้อยนะคะนี่แล้วเขาก็จะเตือนเลยค่ะว่าเราใส่เบรกมือนะประตูไม่ได้ปิดไม่ได้คาดเข็มขัดคือเลขไมล์แล้วก็เรือนไมล์นี่คือสวยมากนะคะและในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยอันนี้ก็คือจะมีลายไม้ด้วยลูกค้าดูสิคะลายไม้สวยมากนะคะลายไม้กระหนังนะคะมันจะทำให้ดูหรูหรามากๆนี่พร้อมลายไม้เลยทางด้านซ้ายนะคะนี่ปรับเสียงลดเสียงนะคะกับหน้าจอทางด้านฝั่งซ้ายนั่นเองนะคะส่วนทางด้านขวานะคะก็จะเป็นคุยโทรศัพท์นั่นเองนะคะเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธคุยโทรศัพท์ ตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนตรงนี้นี่จะคือ Cruise Control นั่นเองนะคะคันนี้จะมี Cruise Control แล้วด้วยเวลาเราไปไหนมาไหนต่างจังหวัดสามารถใช้งาน Cruise Control เซตค่าได้เลยนะคะนี่ดีมากๆไฟหน้าก็เปิดปิดออโต้ด้วยนะคะและตรงนี้นะคะโอ้โห ออปชันเยอะมากนะคะนี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ลูกค้าแบบว่า อย่าไปใช้มือผลักบ่อยๆนะคะกระจกมองข้างมันจะเสียเราใช้กดปุ่มเอาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเปิดปิดนั่นเอง อันนี้ปรับซ้ายขวานะคะ นี่ตรงนี้จะเติมน้ำมันแล้วก็นี่กระโปรงหน้านะคะ เปิดฝากระโปรงหน้านั่นเอง และในส่วนของตรงประตูนะคะ ก็จะมีเซ็นทรัลล็อกนั่นเอง เราสามารถนี่จะกดล็อกหรือกดปลดล็อกได้เลยเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นกระจกขึ้นลง คันนี้นะคะ คู่มือเอกสารอยู่ครบมากๆนะคะ นี่การให้ดูเลยนะ อันนี้คือ คู่มือสำหรับหน้าจอแสดงผลอันนี้นะคะ แล้วก็มี Navigator ด้วยนะคะ หรือระบบนำทางนั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นคู่มือระบบนำทางนะคะ คู่มือ Fortuner โอ้โห ครบเลย และคันนี้นะคะ นี่เขาเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อเดือน 12 ปี 64 นี้เองนะคะ เมื่อสิ้นปีนี้เอง นี่ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องทำเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนได้มา 2-3 เดือนนี้เองนะคะ อันนี้ซื้อไปยังไม่ต้องถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย และนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกก่อนว่าถ้าลูกค้าซื้อสดเนี่ยจะมีประกันป3นะคะ ถึงเดือนมิถุนาปี 65เดี๋ยวการพาไปนั่งข้างหลังกันดีกว่านะคะ นี่นะคะคือแถวที่2หูการว่ามันใหม่มากลูกค้าดูเลยนะคะ สภาพนี่คือแบบว่าค่อนข้างแบบว่าใหม่เลยนะคะ และนี่พรมเข้ารูปรอบคันนี่การให้ลูกค้าดูเลย มันจะทำให้รถเนี่ยดูสะอาดแล้วก็ดูเรียบร้อยนั่นเองนะคะ สวยมากๆนะคะ และเวลาที่เราจะเข้าแถวสุดท้ายนะคะ ก็คือแถวที่3นั่นเองง่ายมากนะคะ นี่การง้างตรงนี้แค่นั้นเองเบาะเนี่ยมันจะพับลงไป มันจะเป็น2 step นะคะ ถ้าเราพับแบบนี้เราจะข้ามไปก็ได้นะคะ นี่พับให้ดูเลย หรือเราจะข้ามไปก็ได้ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยจะได้สะดวกสบาย เราดึงเชือกข้างหลังเลยค่ะ นี่แล้วมันก็จะยก เห็นไหมคะ มันได้2 step พับเฉยๆ แล้วก็ยกแบบนี้ แล้วก็เข้าแบบนี้ได้เลย และการให้ดูเบาะข้างหลัง นี่สภาพกริบมากๆนะคะ สภาพใหม่มาก นะคะ ลูกค้าดูเลย สภาพค่อนข้างสวยเลยถ้าถามการนะคะ คือเจ้าของเดิมดูแลมาดีมาก ไม่ได้แบบว่าปล่อยปละละเลยนะคะถ้าเราไม่นั่ง ถ้ามีคนมานั่งครบแล้ว เราก็เอาลงแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เอาขึ้นนี่แค่นั้นเอง เราจะเอนไปโอ้โหนี่ลูกค้าดูเลย จะนอนอย่างนี้ก็ได้นะคะ นอนไปเลยได้เลย หรือจะแค่นี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่ใครจะนั่งนะคะ แล้วเวลารถยกสูง เวลาขึ้นก็ง่ายเราเหยียบบันไดเลยค่ะเหยียบบันไดแล้วก็ขึ้นมาเลยนี่ง่ายมากนะคะโหแล้วก็นั่งได้แบบว่านั่งได้จริงนะคะและอย่างหนึ่งนะคะเบาะของตัว Fortuner เนี่ยนะคะของโฉมหน้าแชมป์เนี่ยแถวที่2นะคะเหมือนเขาจะยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึงทำให้ตาเราเนี่ยนะคะพ้นเบาะอันนี้ไปเลยนะคะโอ้โหทัศนวิสัยคือกว้างมากนะคะการว่านั่งเราไม่ค่อยเมารถนะคะเพราะว่ามันแบบว่ายกสูงแล้วมันไม่ได้ติดเบาะตรงนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ร้อนแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคะแอร์นี่แอร์เป็นแอร์แยกเลยนะคะข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลังนะคะจะเป็นแอร์บนแยกเลยแล้วก็เราสามารถปรับพัดลมแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะเปิดไฟอะไรตรงนี้ได้เลยนี่และ ถ้าเราจะนั่ง2คนเอาที่ไว้แขนมาพูดคุยกันก็ได้นะคะหรือจะนั่ง3คน4คนอะไรแล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะการว่ามันแบบว่าอเนกประสงค์มากแล้วก็กว้างมากจริงๆนะคะโฉมหน้าแชมป์ตัวการเองยังชอบเลยค่ะคือการดีไซน์ของเขาคือคลาสสิกใช้งานได้จริงแล้วก็กว้างด้วยและสำหรับคันนี้นะคะการต้องบอกเลยว่าเหมาะกับลูกค้าทุกท่านจริงๆนะคะที่หา SUV สักคันหนึ่งใช้นะคะที่ราคาก็ดีสมรรถนะก็ดีช่วงล่างก็แน่นหนึบนะและคันนี้นะคะทำช่วงล่างมาแล้วด้วยนะคะก็คือเปลี่ยนแม็กใช่ไหมคะเปลี่ยนแม็กเป็นแม็กแต่งนะคะแล้วก็นะคะเปลี่ยนโช้คช่วงล่างมาด้วยเพื่อให้ขับดีนั่นเองนะคะ และ สำหรับรุ่นนี้นะคะไม่ต้องบอกเลยค่ะเพราะว่าการบอกเลยว่าไม่มีความจุกจิกแน่นอนนะคะเพราะการขายมาหลายคันมากๆลูกค้าใช้เนี่ยโอ้โหใช้กันสบายๆเลยเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปภายในนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ย ห้องเครื่องจะเป็นยังไงอ่ะเข้ามาดูเลยค่ะนี่เดี๋ยวการไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าขึ้นมาเลยนะคะ นี่ ที่กันความร้อนอะไรก็คืออยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ แผ่นอะไรนี่คืออยู่ครบทั้งหมดนะคะนี่ตัวน็อตตัววงกลมอะไรก็คือกลมแบบนี้เลยนี่การให้ดูเลยนะคะ และในส่วนนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ วันนี้การสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าฟังด้วยนะคะ ว่าเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ นี่รหัสของตัวคานหน้านะคะ ตัวคานหน้าไม่มีไขนะคะ นี่และตัวเพจอย่างที่การบอก Fortuner นะคะ จะต้องมีแผ่นเพจนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้นะคะ นี่เลยแผ่นเพจเดิมๆนะคะ และในส่วนนี้ก็คืออย่างที่การบอก นี่ เครื่องไม่มีโยกไม่มีสั่นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 3.0 หรือว่าเครื่อง 3,000 ซีซี 171 แรงม้านั่นเองนะคะ โหแรงม้าไม่น้อยเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ได้การยอมรับเลยว่าขับดีอึดทนนะคะ เครื่องแน่นแน่ ดูเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากนะคะ เครื่องไม่มีขึ้นสนิมไม่มีแค่สีแดงนะคะ เครื่องเดิมๆเลย นี่เลยการให้ดูเลยนะนี่เดี๋ยวเปิด อันนี้ให้ดูนะคะ ในส่วนของน้ำมันเครื่องอย่างที่การบอกเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนเมื่อเดือน 12 ปีที่แล้วนี่เองนะคะลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ สามารถใช้งานต่อได้เลยนะ ไม่มีควันขาวนี่เป็นกลุ่มพวยพุ่งออกมานะคะนี่ต้องบอกเลยว่านะคะ เครื่องดีเครื่องแน่นต้องแบบนี้นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกแล้วก็ไม่มีควันขาวพุ่งออกมานะ ถ้าควันขาวพุ่งออกมาเยอะๆเนี่ยเครื่องมันจะหลวมแล้วนะคะนี่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ และเวลาปิดก็ง่ายนะคะ นี่เราเอาเสาลงแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็ปล่อยเขาลงไปเลยแค่นี้เองนะคะ ง่ายมากแล้วเวลาปิดเนี่ยการว่าเสียงเครื่องมันก็ไม่ได้ดังมากนะคะ และเขาก็จะมีนี่ตรงจมูกตรงนี้เพื่อระบายอากาศนะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น VN Turbo แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง ครบทุกซอกทุกมุมจริงๆค่ะ ลูกค้าชอบกันไหมคะสำหรับโฉมนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่หาใช้อยู่ต้องไวนะคะ เพราะว่านานๆทีการจะมีโฉมหน้าแชมป์สภาพสวยๆแบบนี้เข้ามา และต้องบอกเลยว่านะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะคะ ได้เครื่อง 3.0V นะคะ ขับ 2 ด้วยนะคะ ปี 2014 และเป็นโฉมหน้าแชมป์นะไม่เพียงแค่ 180,000 กิโลเท่านั้น และการตั้งขายเพียงแค่ 699,000 บาทพร้อมของแถมชุดแต่งที่การบอกไปทั้งหมดที่รีวิวทั้งหมดไปเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกทำช่วงล่างแล้ว เปลี่ยนแม็กเท่เลยแล้วก็ติดสติกเกอร์ TRD ด้วย โอ้โห สวยครบจบในคันนี้คันเดียวเลย และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหากันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหากันก็ได้นะคะ และสำหรับลูกค้าบอกว่าเอ้ยอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านทำไงคุณการง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลย หรือร้านการนะคะ อยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ แถวสมาคมชาวปากใต้นี่เอง อยู่ติดถนนใหญ่เลย ถ้าลูกค้าเข้ามาจะโทรสอบถามทางการก็ได้นะคะ และร้านการจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลย ลูกค้าเข้ามาได้ทุกวันนะคะและสำหรับโปรโมชั่นพิเศษที่พลาดไม่ได้เลยโอ้โห ตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยนั่นก็คือ ฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การต้องบอกเลยว่าซื้อรถคันนี้ได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสด โทรเข้ามาคุยกับการได้เลย การจะบริการส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เราจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านเลยนะคะ พอไฟแนนซ์ผ่าน การก็ส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้านั่งดูรีวิวของร้านไลออนคาร์อยู่บ้านสวยๆหล่อๆเลยนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยกันเลยและที่สำคัญก่อนที่การจะส่งรถเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ลูกค้าจะได้รับรถสวย สภาพดีแถมปลอดเชื้อแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว อย่างที่การบอกต้องไวนะคะ เพราะว่านานๆทีโฉมหน้าแชมป์สภาพสวยๆ แบบนี้จะเข้ามานะคะ แล้วของแต่งอะไรจัดเต็มมากๆนะอ่ะแล้ววันนี้การขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมีคันไหนมารีวิวติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ